สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบของเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะ ตอนเช้านะคะ พี่พี่สาวเนาะสวัสดีหน่อยเดียว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ พี่แสงทิพย์นะคะ พี่สาวคนรองนะคะ วันนี้ก็เอ่อ ไปซื้ออะไรนะ
ซื้อผัก
ซื้อผักนะคะ แล้วก็ ของ นิดๆหน่อยๆนะคะ จะมาทำหมูกะทะกินกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ ก็ช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ ก็ไม่อยากออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ก็กลัวเนาะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บผักเฮ้ยรีดผักเนาะเขาเรียกว่าอะไร ฮะ คิดไม่ออกอะ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเด็ดกันนะคะมาเด็ดเด็ดผักนะคะ
หอม <laughs> เออ เออเออ
เด็ดเนาะเขาเรียกว่าเด็ดใช่หรือเปล่า
เด็ดผักใส่
ใช่ นี่นะคะ
กัดเขา
<laughs> นี่นะคะคือผักนะคะ ผักที่ไปซื้อมานะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาถามพี่สาวหน่อยเนาะ แต่ละคลิปพี่สาวไม่ค่อยพูดอะไรก็เลยอยากให้พี่สาวพูดหน่อยนะคะ
พี่สาวมันเขินกล้องค่ะ
<laughs> พี่สาวเขินกล้องนะคะ มีผักอะไรบ้างคะวันนี้
เรามีผักกาดขาว
ผักกาดขาวนะคะ
แล้วก็ผักกาดยอด
อันนี้ผักกาดยอด
ใช่แล้ว
อันนี้ผักกาดยอดนะคะ
อันนี้อันนี้
อันนี้คือผัก
ผัก ผักปอม
ผักปอมผักชีเขาเรียกว่าผักชี
เออผักชีผักชี
ค่ะ
ก็ สลัดปีอ่ะ
กะหล่ำ
กะหล่ำ
ปีเนาะ
อืม
กะหล่ำปีค่ะ
แล้วก็พริก
พริกนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือซื้อที่ไหนมานะ
แล้วก็ ขิง
ขิงนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ
ซื้อที่กะเตากะเตาอ๋อ
นี่ไง นี่ อันนี้ผักโขน้อยนะคะ
นี่ เออใช่แล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ น้องบัวหอมกำลังจะล้างผักนะคะ นี่ผักเมื่อกี้มันมีเยอะนะคะ ก็เลย เอ่อกลัวไม่หมดเนาะก็เลยไม่เด็ดหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะคะ แล้วก็จะไปหาซื้อวุ้นเส้นนะคะ ตอนนี้คือตอนเช้าน้องบัวหอมลืมซื้ออะไรนะ ลืมบอกพี่พี่สาวซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าวุ้นเส้นเนาะวุ้นเส้นค่ะ ล้างผักก่อนนะคะเราเราไปซื้อวุ้นเส้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ กำลังมาซื้อวุ้นเส้นนะคะ นี่เขาขายอะไรนี่ <laughs>
หน่อยเนาะ
สองสอง
เฮ้ยเนี้ย ของเรียวไหน
เอาอันอันอันใหญ่ดีกว่ามั้ง เนาะ วุ้นเส้นนะคะ
สองหนึ่งสองอ่ะ จำมา
อ่ะ
เอ้ย เอาสักแนมกัน
อีเดียวเป็นปั้นเข้าตรงไหนเนาะ <laughs> ช่วงนี้เป็นโรคโควิดนะคะ
มันคนดีนั่นแหละเหมือนฉันลูกกุ้มผมมาเต็มเจ้าลูก
เออเออ
เจอ
เออจะมีแก่
ต้องเปิด
โก้เนาะ
มันผู้ใจกันนั่นแหละ
เออ
นี่นะ
<laughs>
เออมันก้มปนแน่มเจ้าลูก
อ๋อ
ก้มผมมา
เดี๋ยวนี้ไม่ให้เข้าข้างในนะคะ โอเคเดี๋ยวเรากลับแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องหองก็ อะไรอะเขาเรียกว่าในยังไงนะ ล้างผักเสร็จแล้วนะคะ นี่กำลังจะเอาพริกไปต้มนะคะ ตอนนี้ก็พี่สาวกำลังทำกำลังหั่นหมูอยู่นะคะ <laughs> นี่เนาะเดี๋ยวเราดูกล้องหลังกันนะคะ สับพริกนะคะ
อีต้อง
<laughs> ตอนนี้นะคะ กำลัง ปั่นพริกอยู่นะคะ ปั่นพริกอันนี้กระเทียมนะคะ เมื่อกี้พี่สาวแกะไม่ทัน เห็นนะคะ นี่คือหมูเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
กำลังหั่นหมูอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ หั่นตั้งแต่เมื่อกี้เนาะตอนที่น้องไป
ใช่
ไป อะไรนะ ไปล้างผัก
ไปล้างผักอืม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือ พริกนะคะ
หั่นจะเสร็จแล้ว
ใช่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หมูเดี๋ยวถ้าไม่พอก็เอามา
เอามาอีกค่ะ
อีกนะคะ เหมือนน้อยเดียว เหมือนจะไม่พอเลยกินคนเดียวเกือบไม่พอแล้วนะ ได้ไหมเนี่ย
แต่คนเราก็ไม่ไม่มีเยอะ
คนเอาไม่เยอะเนาะ
อืม
ค่ะ ในตู้เย็นยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็เอามากินอีกนะคะ
ก็ออกมา
พริกนะคะ พริกมันอาจจะลำหน่อยนะคะ เพราะเป็นพริกเขียวเนาะ
พริกแดง พริกแดงไม่มีค่ะ
พริกแดงไม่มีค่ะ อันนี้เราก็กำลังเตรียมรอพ่อกลับนามานะคะ พ่อไปนาอยู่นะคะ โอ้มะนาว ตอนนี้นะคะกำลัง จะกินกันนะคะ หมูกระทะนะคะทำรอตั้งแต่
ถามหนึ่งมึงเลย
กลางวันเลยนะคะ เพิ่งจะได้กินตอนนี้เนาะรอพ่อแล้วก็พี่เขยเขาด้วยนะคะเขาไปนาเนาะวันนี้
ปากมันเนี่ยปาก
กินเยอะๆ <laughs> พี่เขยนะคะ พี่แสงจันทร์อยู่นู่นเนาะ <laughs> แม่มา กินข้าวซอยเอาข้าวซอยกันวะ
เอาปากมันหัว
หมูกระทะ
ตั้งน้ำมัน
เอาปากน้ำมันเหมือนเจ้า
ป้อมไหนกินน้ำอ้ำหนึ่งอะ
กินแล้ว
<laughs>
กินสองสามโมง
ค่ะก็
เอาวะตั้งเลยตั้งเลย
ตั้งแต่ กลางวันนะคะเพิ่งจะได้กินตอนนี้เองนะคะ <laughs>
ตัดแล้ว อืมก็กระตื้อนั่นน่ะตัดเนี่ย นี่
อ๋อไฟมันก็แห้งกันเนาะ
พวกกระตื้อนั่นน่ะเขาแปะแปะ
อืม วันนี้ไม่ได้ฉลองอะไรนะคะอยากกินก็ทำกินเฉยๆนะคะ <laughs> อาพี่อยู่นะคะ กินไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้คือมันขาดเนาะ ต้องหั่นเนื้อใหม่นะคะปรุงอีกแล้วมันไม่พอนะคะ
ใช่ มันไม่พอ
มันไม่พอนะคะตอนนี้
นี่ก็เรียวเลย
เมื่อกี้เหมือนจะไม่หมดเนาะเรากินอะ ตอนนี้มันไม่พอทำใหม่อีกนะคะ
ช่วงโควิดแล้ว
ช่วงโควิดช่วงโควิด
ไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ได้ออกไปไหนกินเนื้อเยอะๆ <laughs> เปิดผาหม้อดูหน่อย สุกยัง หิวแล้วนะ โอ้
อ้าว
<laughs> เหมือนมันไม่ร้อนเลยอ่ะ นี่นะก็ แม่อิ่มไหมวะ โอ้ กินแค่ครั้งเดียวอิ่มแล้วแม่
เออมามา
แม่ไม่ค่อยชอบกินหมูกระทะนะคะ
กินเลย
อิ่มแล้วเมื่อกี้กินนิดนึงนะคะ
เหมือนกันอ่ะเหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้พี่พี่สาวพี่สาวไม่กินแบบอะไรเค็มๆไม่เปิดแล้ว อันนี้คือเขาไม่กินเค็มนะคะเป็นอะไรนะเป็นห้องแบบความดันเนาะ
ความดันสูง
ความดันสูงนะคะก็เลยมากินที่นึงนะคะดู <laughs> อันนี้ผักผัก
เขาใส่จีเนี่ยเขาเนี่ย
เนื้อเขาใส่ช้อนอะไรก็ไม่ได้ใส่นะคะ
ชอบปรุงรส
ช้อนปรุงรสอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่ะโอเค
นี่กินไม่เหมือนคนอื่น
เนื้อไข่เนี่ย
อืมข้าวมาตู้เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
นั่นเอาไข่ใส่พักกัน
มันไม่เหมือนเปิ่นโน่นเนอกินที่นี่มาใส่อ่ะ
ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ อันนี้เนื้อพี่พี่สาวใช่ไหมเนี่ย
เอาอ่ะ เนอตอนมาที่นี่ตอนนี้นี่พูดนะตอน
จ๊ะ
อ๋อ
นี้ แล้ว
เนอะเนี่ยป่ะ
น้ำน้ำมันแห้งไปหรือเปล่าพี่
เดี๋ยววะ เรื่องของเรา
ฮะ
หามันเลย
เอาเลย
กินเลยกินเลย
พักมันเอาพี่หมอ
โอ้มันยังไม่สุกเลยรู้สึกมันไม่ค่อยแดงยังไงไม่รู้
อันนี้
เนี่ยมันมันตัดไปเหรอ
ก็เป็นพักกันเนี่ย เป็นพักกันเนี่ย พักบอกว่า
ไม่อันเนี้ยทำไมมันไม่แดงเลยอ่ะ
เนื้อน้ำซุปเลยนะพักอ่ะ
ไฟมันไม่เข้าเหรอ
เข้าเข้า
ครับครับ
อ๋อเข้าอยู่ <laughs> มันตัดไปเป็นทีๆนะคะ
มา
เอาเลย
เลยแม่มาเลยมากินทางแม่
โอ้ยาว
<laughs> ปอยาวไม่ค่อยชอบกิน
เดี๋ยวใส่
เมาอันนี้
เดี๋ยวที่เมา
เออมึงก็เลย
โอ้ วันนี้พี่เขยเหมานะคะวันนี้จะกินกี่ถ้วยนะเรามานับดูเนาะ
ไม่ต้องพันนะ
<laughs> ถ้วยละพันนะ กินแข่งกันเนาะ โอ้สุกแล้วสุกแล้วทางนี้ไวกว่าทางนู้นอีกนะคะ ดูดู
เออคุณทางการนู้น
คุณเห็นได้เลยตรงนี้
พี่จันกินมองก็เดิมเดียว อันนี้ช้ามากเลยอ่ะตรงนู้นไวมาก
ไม่ใช่ฟ้าคือ
ใส่ยังไงเกลือ อ๋อ เกลือใส่น้อยเด้
สุกแล้วสุกแล้ว
อีกรอบ
กินก่อนกินก่อนก็เอาท่า
อืม
มัน
เออเอาใส่อะ
เป่า
ใส่ในสามพริกเหรอ
โอ้ยโอ้ย อันนี้มั้ยคะ
อืมอืม
อีกรอบมา
อืม
ไปเอาเนี่ย
เอาเลยเอา
เอา
เออสามพริกเหรอ
อันนี้เลยดีกว่า
อืม
อ่าเดี๋ยวนอนกันเหรอ
กินเหรอกินนะ
อืม
สองสามถ้วยแล้วนะคะวันนี้น้องหมองจะกินให้อ้วนเลยนะคะวันนี้ ใส่หม้อหลายครั้งแล้วนะคะ ดู
ไม่
คือก็อะไรนะ
มันมีฝันมันมันเดินเดินฝัน
ยังไม่อิ่มนะคะ
ก็เอามัน
ไฟก็นานร้อนมากมันอะไรขึ้นไฟมันก็ไม่แรงนะ
เสียงแล้ว
ล้างโมจะจำเลย
ใส่ให้หมดเลย
น้ำซุปกันมาแล้ว
ใส่น้ำก็ใส่ข้างนอก ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กินแล้วก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดึกแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> กินอิ่มเลยนะคะ วันนี้หมดไปสามถ้วยเลยนะคะ อ้วนจะอ้วนก็คราวนี้แหละค่ะ อยากอ้วนมานานนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ฉลองอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ อยากกินนะคะ คือก็ตั้งแต่อะไรอะ ทำนาเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ปกติกินกันทุกปีนะคะ ก็เพิ่งจะมากินมาทำกินในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย